ไม่ทันละ
ไม่สนอะผมทำอะไรฮิวตัวเองไม่ได้ เฮ้ย skin นี้ผมมี
เอาวิธีศาสตร์สีเฟื่อง
เฮ้ยไม่หยิบภาพยนตร์ เนี่ยตอนนี้แชททวิตพิมพ์โอไมกอนแล้วสแปมอีโมจิกันแล้วตอนนี้
เฮ้ยจริงเหรอ
แบบมีมันจริง
คนดูกี่คนเนี่ย
ไม่มีเพราะไม่ไลฟ์
300 ล้าน
มาถึงโหโกงจัดละ5ตัวไป
นี่กูโหลดไอ้กระสุนไม่ได้
กูจะรู้กับมึงไหม
มันต้องไปทางไหนอ่ะ
มันจะมาตลอด12เว็บอะเห็นป่ะเหมือนเล่น Left 4 Dead อะ
ฝั่งนู้น
อย่าให้มันระเบิดประตูนะระเบิดประตูคือเลือดเรา เข้าใจปะ
แต่ ผีก็ต้องโดนไล่คำสาปซะหน่อย
อ๋อไม่ใช่ตัวระเบิด
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้
เฮ้ย Reaper
ริเบอร์
The Reaper เลยเหรอชื่อนี้เลยเหรอ
นาหนี
ชื่อมันเข้าคอนเซปต์อยู่แล้วไงไม่เป็นไรหรอก
เออชื่อมันธีมฮาโลวีนอยู่แล้ว
คำสาปไปเดอะริปเปอร์
มันไม่ติดคำสาปเลยเพราะตัวมันเป็นคำสาปอยู่แล้ว
ไม่นะ อ้าว
กูก็มโนในเรื่องมางั้นแหละทำไมมันตายง่ายอย่างวะ
อ้าว อ้าวเดอะริปเปอร์ มองเท่งไปแล้ว
หรือเพราะมันเว็บ2อยู่ เป็นไม่ได้
เดี๋ยวสุดท้ายโรทอล์กมาทำไง
แย่ แล้วตอนนี้คือซับ2สินะแปลว่าเราจะตายยากแน่นอน
ใช่
ไอ้ต่อแม่งเล่นเหมือนเกมที่แบบว่าต้องใช้อาวุธระยะใกล้มันอยู่คนเดียวเลยนะดูดิ
ฮะ
ผมไม่มันกับพี่ต่อแล้วแค่นั้น
เฮ้ยระวังประตูขวานะถ้ามันแบบไปจุ่มบุ๊กอ่ะเฮ้ยเลือดเราลดไป2ขีดแล้วเหรอ ไปโดนตอนไหนวะ
ริปเปอร์เมื่อกี้ป่ะ
น่าจะโดนพวกตัวจากฝั่งนี้
ไอ้พวกตัวฮีโร่ เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มัน
นี่ไง
อะจังเกิลอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ทัน
เล็งนานจังอาจารย์
เอ้ยไม่
ฮะพี่พยายามเล็งให้มันตายไงเข้าใจปะ
อ๋อรู้แล้วทำไมเลือดเราลด
ไม่ตายพี่
ก็นั่นแหละ <laughs> พี่มันก็ไม่ตายพี่ก็พยายามเล็งให้มันตายแค่นั้น
เดี๋ยวจัดการตัวเล็กตัวน้อยให้ที่เหลือจัดการให้หน่อย
เฮ้ยมันปูมันปั๊ม
มันเสพ
สวยสวยเว็บนี้เราทำได้ดี
อ๋อ อ๋อ ช่วยพระด้วย
ตายปะวะตายปะวะตายปะวะตาย
หายไปแล้วช่วยพระด้วยพระกำลังจะตาย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยประตู ช่วยประตูช่วยประตูเดี๋ยวเราตื่นเองมันไม่มีชุบมันไม่มีชุบช่วยประตู
เม็ดเดียว damage เม็ด ที่เม็ดเดียว damage 6,000เลยเหรอ
มันต้องลุ้นอ่ะยันวิสุดท้ายอ่ะถ้าแบบพลาดอ่ะโอ้โหพี่ตอนนั้นพี่พลาดพี่แบบกำหมัดตัวเองมากอ่ะ อ้าวเงียบแล้วตอนนี้เฮ้ยเราขาดไปเยอะเหมือนกันนะมึงฮิวประตูได้ปะ เออ ก็ไม่เท่าไรนี่ใช่ไหมล่ะความสามัคคีของพวกเรามันสูง
นอน ข้างบน
ตามอยู่ตามอยู่เฮ้ย ด่านนี้
มาแล้ว The Summoner
ตัวอะไรอ่ะ
Summoner
นี่
แกอีกแล้วเหรอ
พี่จะมาทุกด่านเลยเหรอ
มาแล้วสินะ มันคือ Summoner อะไรออกมา
แต่มัน summoner ป้อมไง
โอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ดูอย่างแรงเลยป้อมมันอยู่ที่อะไรยิงเยเค
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วไอ้ล้อนี่คนลุกเลย
ก็ชาร์จยิงนี่ล้อ
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วดีนะโยนระเบิดดักไว้
ชาร์จ ไม่ยิง
มาอีกแล้วเสียงเลื่อย ยิงไอ้เลื่อยนี่เกาะเลย
แบงแบงแบง
ต้นฝั่งนู้น
ก็ว่าทำไมพี่อิด damage เยอะจังวะอ๋อแม่งตรงนู้นแม่งพี่เล่นทางเดียวเลยนี่หว่า
แต่ตัวนี้ก็อันตรายนะ
เอานี่มันคืออะไรกัน
ถ้าไม่มีลูกประคำมาอยู่ยาก เฮ้ยนั่นมันใครอ่ะ รถฮอกรถฮอก มันมาแบบไม่บอกไม่กล่าวเลยเลือดมันโอ้โหอย่างเยอะ
ผมเอง
ไปสู้กับรถฮอกเลยไปสู้กับรถฮอกเดี๋ยวจะจัดการในพวกหน้าประตูให้
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยนั้นเดี๋ยวนั้นประตูฝั่งนู้นนะ
เฮ้ยมันมีสองตัวด้วยไอ้เหี้ยโอ้โห
แปลว่ามันเริ่มออกมาแล้วมันเริ่ม Left 4 Dead แล้วมันเริ่ม Left 4 Dead แล้ว
ไล่คำสาปไปแล้วกัน
ตีเร็วไป
ยิงตัวซ้ายตายยิงตัวซ้ายตายพี่
ตายแล้วทำยังไงดีวะเนี่ย
เออเกือบตายสวย
ตายตาย
คนก็มีเดี๋ยวขอเคลียร์เอ้ยไปเคลียร์พวกบอสไปเดี๋ยวเคลียร์ตัวธรรมดาให้
เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่ โอ้โห
เลยเอาเลยเอาเลย
ระวังนะระวังนะ สวยสวย เฮ้ยแบงแบงแบง
อีกแล้ว ฝั่งนู้น
ตามอยู่สวย สุดยอดเรามีพระขอกราบไหว้แป๊บนึง
เจริญพร ไปเลยโยม
<laughs> อุ่นขึ้นเยอะอุ่นใจขึ้นเยอะ ต่อแม่งแบบติงเอ้ย
อ้าวเออ
โอ้โห The
อะไรอะ
The Wish
Witch
แล้วยิงกูทำไม
แม่มดไม่มี ulti แป๊บนึงขอเก็บก่อน
อ๋อ มันมาโอ้โห มันมากับพี่เบิ้ม
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอเก็บ ulti ก่อนเดี๋ยวเก็บ The Witch ให้ ขอเก็บ ulti ก่อน ได้ ulti ละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีจังแรดด้วยแป๊บนึง
จะติดแล้ว ไปเร็วไปช่วยเพื่อนๆ
ไม่ต้องแล้วผมเอง
เฮ้ย
อ้าวช่วยพระด้วย
เฮ้ยอย่าตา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 ย
แล้วโอ้โหแล้วแม่งดึงแม่นด้วย
พระแตก
อย่า
ไอ้ตัวนี้
ไปแล้วโยม
ตายอย่าตายรีบเกิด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 
7 วิ
เร็วเร็วรีบเกิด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 
ไม่ได้แล้ว โยม อาตมามาแล้วโยม
เดอะวิชอยู่ไหนอะตายยัง
ตายไปแล้วตายไปแล้ว
อ้าวกูตายแล้วกูไม่ทันได้ใช้เลย
อ๋อ
ulti เฮ้ยกูว่ากูเดี๋ยวกู ulti ใส่ไอ้อันนั้นอะมึงช่วยล่อไว้หน่อยนะ เฮ้ยอย่าตายนะเฟรมอย่าตายนะจบนะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่สอง ขออีกนิดเดียวขออีกนิดเดียว
มาแล้ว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 
เออเกิดแล้ว
โอ้โหแล้วโอ้โหริปเปอร์
เราจะไปเคลียร์ข้างบนให้
โอ้โห
ไข่เลือดน้อยฮิวไปฮิวไปฮิวไป
อ่ะ กูว่าเราแพ้แล้ว
เอาอันตีไป
กูตายแล้ว ulti กูพลาด โอ้ยอ่อนให้หน่อยดิอ่อนให้หน่อยดิเกมอ่อนให้หน่อย เกมโอ้ยอ่อนให้หน่อย
โอ้
เกมไม่อ่อนให้เลย
เขาหล่ออีกแล้วอะ
โอ้ยแสบตาแสบตา โอ้กว่าจะโดนไอ้เหี้ย โอ้โหสุดยอดไปเลย
โอ้ แล้วไม่หันมาคนน่ากลัวเลย
เออก่อน
ไปหลัง summoner ไปยากละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยซัมมอนเนอร์
มาแล้ว
มีดาวตกข้างหลัง
summoner เสร็จแล้วก็แก๊กสองตัว
เฮ้ยมาเล็งกูอ่ะมี nano boost ไหม
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ไม่มีใช่ปะไม่มีใช่ปะ
เอาไป
โอ้ ตาย เฮ้ยมันขยับตูดกูใครมันขยับตูดกูวะ
ผี
โอ้ กูไม่ทัน
กูแตก
แตกแล้วแตกแล้ว โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบไอตัวแว้นแว้นเนี่ยไอแว้นแว้นเนี่ยอันตรายเลย เฮ้ยฮิวกูหน่อยดิ
รอเราฮิวไป
ให้กูเก็บอันตีหน่อยได้ปะ อย่าเพิ่งคิวนะให้กูคิวให้กูคิวให้กูคิว
ได้เอาเลยเอาเลย
ผมห้ามป้อมไม่ได้
โอเคได้ได้ตีเลยตีเลยตีเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใครมา
ตัวทองตัวเดียว
ด้วน
ต่อจะแตกฮิวหน่อย
หนึ่งนะ
เฮ้ย
เฮ้ยดาวอ่ะเรียบร้อย แต่ป้อมยังอยู่เออดี แล้วอันติก็เพิ่มขึ้นด้วย
ปรับไอ้นี่ได้ปะปรับเวลาเกิดได้ปะ เฮ้ยมันขึ้นไปเล่นป้อมเฟรมอะมันไปเซตจอดป้อมเฟรมอะ
ไปเอาไปพ่อหนุ่ม
เฮ้ยให้กูทำไมอะ มึงไม่เก็บไว้ใช้อีกเว็บอะ
ว่ะ แค่นี้เหรอ
แย่แล้วมึงรีบเก็บอติเลย เดี๋ยวเลี้ยงมึงเดี๋ยวเลี้ยงไอ้พวกนี้ไว้ชิบหายละ
มาแล้วเวฟ
หายนะ
งงแล้วไง
เมอร์ซี่
จังแรดออกไหม
ไม่นะ
จังแรดออก
พลาดเอง ไป
ชิบหายป้อมพังไอ้เหี้ย
โอ้โหตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เหี้ยโอ้ติว่าวเลย โอ้แย่ละ
อ๋อดาว
โอ้โหโอ้โห damage จังแรดอะสุดแล้ว
พลาดเองพลาดเอง
He fell to the ground.
เออ
เอาอิดตอนเมื่อกี้มาได้อิดไฮนูนไหมอะ
ได้อีไทนูนแต่กูโดนเด้ง
เออ
มันไม่มีอะไรกัน damage กูไง
ใครเล่นตัวโล่ไม่เอาไปกัน
โอ้ยแสบตาอีกแก เดจาวูวะ เอาไปเล่นที่มันง่ายกว่านี้ไหม